โอเคครับ สรุป เครื่องนี้ลองมา 2 ชั่วโมงแล้วผ่านครับ จอเสียนะฮะ อาการเปิดไปสักพักหนึ่งมีแถบสีเขียวรบกวนฮะ เกือบเต็มจอนะฮะ รบกวนประมาณครึ่งจอ เป็น LED Sony นะฮะ รุ่น KDL 40EX520 อาการนี้ซ่อมจอนะ ไม่ต้องเปลี่ยนจอนะครับ ไม่ได้ต่อลำโพงฮะ เสียงไม่มีนะฮะ เป็น LED รุ่นใหม่ๆนะฮะ จอเริ่มเสียแล้วครับ ซ่อมเอานะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนครับ ขอบคุณนะครับ ถ้าเพื่อนช่างสนใจติดต่อมาได้ที่ www Prateep บางพลัด หรือที่บางพลัด .com ขอบคุณครับ เครื่องยังไม่ถึง 2 ปี จอเสียแล้ว โอเคครับ สวัสดีครับ